อ่าโอเคนะครับก็สวัสดีน้องๆชาวโค้ชทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับพี่วุฒินะครับแล้วก็อยู่เกม Don't Starve นะครับผมเนาะตรงนี้เนี่ยนะครับพี่ก็ได้มาอ่าเล่นใหม่นะครับที่เล่นใหม่เพราะว่าอยากได้ตัวละครนะครับก็เลยไปเล่นใหม่นะครับด้วยการเอาวินสันไปตายนะฮะ โอเคไหมเอาวินสันไปตายนะเพื่อที่จะได้ในส่วนของวูฟแกงมานะครับเนาะคือวูฟแกงเนี่ยมีข้อดีในส่วนของเรื่องพละกำลังและ damage ที่เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ damage หนักมาก หนักที่สุดในเกมแล้วอ่ะ เข้าใจสภาพใช่ไหม อ้าวตรงนี้ได้ของดีคือได้ butter มาครับ นะตรงนี้เนี่ยพี่ก็ต้องบอกว่าได้ทยอยเล่นไปบ้างแล้วนะครับนะในส่วนของตัวเกมนะครับเนาะ แบบว่าก็คือเล่นไม้เท่าวินสันนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็นะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้ทำอะไรกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่วุฒิมานะครับ ถ้าไม่มีน้องๆใน เมื่อวานเนี่ยก็ไม่มีพี่วุฒิในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆยอดสนับสนุนทุกๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับเนาะที่พี่ stream ในส่วนของ เอช อี ไปนะครับ หรือว่า Hero Evo นะครับนะต้องขอบคุณในส่วนของ O แล้วก็มดด้วยนะครับที่ donate เข้ามานะครับเนาะขอบคุณมากเลยนะครับมดสามสิบบาท O สี่สิบบาทนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเนาะนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับเนาะใน อี พี ที่แล้วเนี่ยตัวของวินสันเนี่ยนะครับฟาร์มเราไม่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำฟาร์มนะครับเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงในส่วนของการทำกรงนกด้วยนะครับเนาะพี่ไปหาหญ้าปาปิรุตมาแล้วนะครับเนาะเป็นทรัพยากรอีกทรัพยากรหนึ่งที่มีค่ามากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะผมว่าเราจะปลูกยังไงกันเนาะนะครับเราจะสร้างฟาร์มแบบไหนดีนะครับถึงจะดูเป็นระเบียบนะครับเพราะว่าในมือถือเนี่ยการทำฟาร์มยากมากนะครับ คือจะทำให้มันสวยยากนะแต่ว่าถ้าจะแบบ เอามาแล้วก็ปลูกปลูกกอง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 ไว้มันก็โอเคง่ายกันนะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยนะครับจะได้ในส่วนความสบายตามากกว่านะ นะครับแล้วก็นะครับพี่จะมาพูดถึงนะครับ ในส่วนของวิธีที่เราจะเอาทองเนี่ยได้ไม่จำกัดเนี่ยใน อี พี ต่อๆไปแน่นอนนะแบบว่าอุ้ยเราขุดไม่ไหวแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีวิธีที่ได้ทองมานะครับพอสมควรเหมือนกันนะฮะ มันมีวิธีมันมีวิธีอยู่นะนะครับ คือแบบที่เรามาอยู่กับราชาหมูเนี่ยเพราะว่าเรื่องทองจริงๆนะฮะ ดูดูหน้าเงินขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราพยายามปลูก ให้มัน อ่าห่างกันพอสมควรแต่ก็ไม่ห่างกันมากด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับ คือพื้นที่เนี่ยนะฮะมันจำกัดยังไงใช่ไหมเดี๋ยวรอหน้าร้อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะรู้กันแน่นอนครับว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าพื้นที่มันมีจำกัดนะยังไงก็ติดตามกันยาวไปนะในส่วนของการเล่น Don't Starve นะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกๆยอดวิวที่ช่วยกันกดเข้ามาดูด้วยนะครับเนาะบางคนอาจจะมีแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวการถนอมอาหารเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับกับการอ่าเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงนะครับ หรือว่าในเกม Don't Starve ด้วยนะครับ เพราะว่า คืออาหารเนี่ยมันมีการเน่าเสียหรือว่าบูดด้วยนะครับ ใช่ไหมนะฮะมันก็เลย มีประเด็นเรื่องการถนอมอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับหญ้าหรือว่าฟางเนี่ยนะครับเราก็ต้องเก็บมานะครับ เก็บมาปลูกกันนะนะครับ ยิ่งปลูกเยอะเนี่ยนะครับ เวลาที่มันเข้าหน้าหนาวเนี่ยนะฮะเราปล่อยให้มันโตทิ้งไว้เนี่ยนะครับ มันจะมีผลดีกับเรานะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอยากจะปลูกหญ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีปุ๋ยมาใส่ด้วยเช่นกันนะครับเนาะถ้าเราไม่มีปุ๋ยใส่เนี่ยหญ้ามันก็จะไม่โตนะฮะ โอเคนะฮะปลูกหญ้าต่อไปนะครับผม พรืบพรืบพรืบนะฮะ คือแล้วก็นะครับจะพูดถึงเรื่องการทำกรงนกแล้วใช่ไหมนะครับ เรามาพูดกันก่อนอ่าพูดกันก่อนเลยนะครับว่าทำไมนะครับถึงต้องทำกรงนกแล้วกรงนกเนี่ยนะครับมันมันทำอะไรได้ใช่ป่ะนะครับไอ้เจ้ากรงนกเนี่ยนะฮะนะครับน้องๆอาจจะยังไม่เห็นภาพเพราะพี่ยังไม่ได้ไปสร้างใช่ไหมแต่ว่านะครับมันมีประโยชน์นะครับด้วยด้วยตัวมันเองก็คือมันสามารถนะครับเปลี่ยนเนื้อ monster นะครับเนื้อที่เรา drop จากพวกแมงมุมนะครับหมาป่าอะไรพวกนี้เนี่ยคือเนื้อที่เราไม่ได้แบบกินมันไม่ได้เนี่ยนะครับให้มันเป็นอ่าไข่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรา ให้เรากินมันได้นั่นแหละนะฮะ เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจที่มูพูดกันหรือเปล่าไม่รู้นะยังไงพยายามทำความเข้าใจตามกันด้วยนะแล้วก็ตกเย็นแล้วครับเนาะตกเย็นในส่วนของหมู่บ้านหมูเนี่ยนะครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่ก็ปลูกตรงนี้สองอันนะครับเอ้ยไม่ใช่ปลูกวางในส่วนของหม้อข้าวในสองอันนะครับ โอเคครับอย่างแรกเลยนะครับเวลาที่น้องๆเนี่ยจะทำในส่วนของกรงนกเนี่ยน้องๆต้องมีหญ้าปาปิรุสนะครับปาปิรุสเนี่ยมันเป็นหญ้าที่ drop ได้จากโซนบึงนะครับแล้วโซนบึงพี่อยู่ตรงไหนวะไปโซนบึงมาแล้วนะฮะ อยู่ไหนวะโซนบึง โซนบึงพี่มีหญ้าปาปิรุสฮะ แล้วอ๋ออ๋อนะฮะเออมันมีอยู่ในส่วนของหญ้าปาปิรุสด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของทะเลทรายด้วยนะครับแบบว่ามันจะพัดมาเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยนะฮะน้องๆก็สามารถไปสุ่มๆมาได้นะครับเนาะก็จะได้มาด้วยนะครับ เนาะเดี๋ยวบึงเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องไปเอาอยู่ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ลืมว่ามันอยู่ตรงไหนด้วยนะ นะครับยังไงก็ต้องไปอยู่ดีนะนะครับโอเคนะ ก็คือไปบึงนั่นแหละนะครับ ยังไง player ชาว Don't Starve น่าจะรู้จักบึงอยู่แล้วใช่ไหม คือไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักมั้งบึงเนี่ยนะฮะ นะครับพอเราได้ในส่วนของเจ้าหญ้าปาปิรุสมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวตรงนี้พี่ขอเก็บของนิดนึงนะครับ ให้เราทำการเข้ามาที่เครื่องวิจัยระดับสองนะครับ น่าจะใช่นะ เนี่ยนะครับก็คือเอา เอาหญ้าปาปิรุสเนี่ยมาแปลงเป็นกระดาษก่อนนะนี่เลย ใช้สี่อันใช้แปดอันนะครับในการทำกระดาษนะครับเนาะก็แปลงแชปมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่เครื่องวิจัยระดับสองนะครับต้องย้ำนะว่าเป็นเครื่องวิจัยระดับสองแล้วก็จะได้ในส่วนของกรงนกมานะครับแชดนะฮะ กรงนกวางฝั่งนี้แล้วกันนะ นี่ครับแบบนี้โอเค ใช่ได้เราก็ได้กรงนกมานะครับซึ่งหลังจากที่เราได้กรงนกแล้วใช่ไหมนะครับทีนี้เนี่ยมันเหลือนะครับเหลือจับนกมาใส่นะครับตรงนี้มีหญ้าปาปิรุสเหลือพอดีนะครับเราสามารถปลดอะไรได้ก็ปลดปลดไปเลยนะนะครับจำเป็นทั้งนั้นนะครับ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่านี้มันคืออะไรแต่พี่ก็ปลดมานะซึ่งเป็นเข็มทิศนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ยังไงเหมือนกัน ใช้ไม่เป็นนะฮะเก็บไว้ก่อน เก็บหญ้าไว้ด้วยนะครับหญ้าก็เต็มเหมือนกันนะ คือตรงนี้เนี่ยพี่ไปฟาร์มมาก่อนหน้านี้นะครับฟาร์มเก็บของพวกนี้มาแหละนะครับ โอเคนะฮะ แค่นี้เราก็มีหมดแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้นี่เลย เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ทำในส่วนของ อืมเขาเรียกว่า ราวตักเนื้อแล้วก็ฟาร์มนะฮะเออจะบอกว่าฟาร์มนั่นแหละนะครับ โอเคแล้วก็เอาอาหารเน่าเสียนะครับมาใส่เนาะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยเจ้าอาหารเน่าเสียเรามีอยู่สามอันนะครับก็ใส่ให้มันโตนะฮะ ตัวตุ่นเนี่ยนะครับมีไว้ใกล้บ้านก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามัน มันเป็นอาหารให้เราได้นะแต่ว่าอย่าใกล้มากไปนะอาจจะต้องทำที่ล้อมไว้ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมากินแร่แร่อาหารเราหมดนะฮะ เนี่ยเวลาที่เราวางแร่ไว้นะครับเดี๋ยวมันจะมานะคอยดู เห็นปะเนี่ยนะฮะมันก็มาแล้วก็ตีตีตีแล้วก็ได้เนื้อแล้วครับแค่นี้เองง่ายไหม เออแล้วก็ได้เนื้อโดยไม่ต้องเสียแร่ด้วยฮะ โอเคครับตรงนี้เรามาทำในส่วนของแท็บนะฮะหรือว่าที่จับนกด้วยนะครับที่จับนกเนี่ย ต้องใช้ใยแมงมุมด้วยนะครับถ้าไม่ใช้ใยแมงมุมเนี่ยทำไม่ได้นะ นะครับพี่ไม่มั่นใจว่าใช้กี่อันนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใยแมงมุมทั้งหมด สี่อันเลยนะครับโอ้โหใช้เยอะมากในใยแมงมุมก็นะครับมีที่รังแมงมุมนะครับแล้วก็มีในส่วนของ อ่าตรงทะเลทะเลแบบโซนแห้งแล้งนั่นแหละเหมือนที่พี่ว่านั่นแหละนะครับก็มี นะฮะ ก็ก็ไปสุ่มๆหาเอานะฮะพี่คือยังไม่ได้ไปฆ่าแมงมุมนะไปได้มาจากตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคทีนี้เราก็เก็บของไว้ก่อนนะพวกของอะไรที่มัน เก็บได้เก็บไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำของให้เบานะฮะทำของให้ตัวโล่งที่สุดนะครับ เวลาไปขนคงขนของเนี่ยจะได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยพี่ปลดบูมแมลงไปแล้วใช่ไหมนะครับ แต่ว่ารอบนี้ยังไม่ได้ปลดนะฮะเดี๋ยวปลดบูมแมลงไปด้วย บูมแมลงนะครับเนาะเอาไว้ช่วยในการตีช้างนะครับเนาะถ้าเราไม่มีอ่า พวก เอาไว้ตีช้างหรือว่าเอาอาวุธระยะไกลเอาไว้ตีกับช้างเนี่ยครับช้างมันจะวิ่งหนีนะซึ่งจะทำให้เราเสียเวลาในการต้อนมันด้วยครับแล้วก็วูฟแกงเนี่ยนะฮะ ต้องกินอาหารด้วยนะวูฟแกงจะเก่งก็คือต้องมีอาหารการกินด้วยนะครับนะใครที่ยังไม่คล่องเรื่องการทำอาหารเนี่ยนะครับพี่ยังไม่แนะนำให้เล่นวูฟแกงนะครับเนาะเล่นให้เล่นในส่วนของวินสันแต่ตรงนี้รอนกก่อนนะครับรอนกติดไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาแปรรูปอาหารให้ดูนะครับเนาะ ซึ่งมันจะเป็นไข่แล้วก็แจ่มมากอะ พูดตรงๆว่าแจ่มมาก มืดแล้วครับ ช่วงที่มืดเนี่ยนะครับมีทางเลือกให้น้องๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะน้องๆจะ ไปไอ้นี่ก็ได้นะครับ เขาเรียกว่า ไปฟาร์มต่อก็ได้นะเดินฟาร์มอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าน้องๆจะยืนรอก็ได้นะฮะได้หมดนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะว่ามันมันเต็มหรือยังโอเคพวกเชือกอะไรพวกนี้เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันมีพื้นที่ว่างนะครับ นะแล้วเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องกับดักนะฮะเอาไว้ ฆ่าในส่วนของตัวหมาป่ากันด้วยเนาะนะฮะ นี้เราช้านิดนึงครับ คือถ้าถือคบไฟไปเนี่ย มันจะมองเห็นไหมฮะ อืมอย่างนี้เหรอนะฮะ คือพี่กลัวส่วนพี่ไหม้นะพี่พูดตรงๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปลูกในส่วนของพุ่มเบอร์รี่นะครับ แต่ว่าพี่วุฒิมันจะเป็นต้องปลูกไหมเบอร์รี่นะมัน มันก็ก็ปลูกไว้ก็ดีนะมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายนะฮะ เออเนี่ยก็ปลูกเบอร์รี่ไว้นะ ดีไม่ดีเราจะได้นกอีกูมาด้วยนะเอาไว้เป็นอาหารได้ด้วยนี่โอเคฮะแต่ว่าต้องเอาอะไรมาใส่มันด้วยนะ นะครับซึ่งพี่มีขี้นะ ถ้าไม่ใส่มันไม่ยอมโตนะตอนแรกพี่ก็นึกว่าเออไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆมันต้องใส่นะครับโอเคติดแล้วครับได้นกมาแล้วนี่เป็นนกสีแดงด้วยใช่ไหมหลังจากที่น้องๆได้นกมาแล้วนะครับน้องๆก็เอาแท็บเนี่ยวางไว้นะครับเนาะแล้วก็เอานกเนี่ยนะฮะไปใส่ในส่วนของกรงนกนะครับ เดี๋ยวจะมาแปรรูปอาหารให้ดูเนาะนะเอาไปใส่ในส่วนของนกครับลากไปใส่เลยโอเคฮะแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยให้มันกิน มันไม่กินนะฮะถ้ามันไม่กินให้เอาไปย่างก่อนนะครับเนาะย่างในส่วนของกองไฟก่อนจื๊บอ่าแล้วก็เอาเนื้อสุกเนี่ยฮะให้นกกิน โชะนะครับพอเราเอาให้นกกินเนี่ยใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นไข่นะฮะเป็นเอกเห็นป่ะเอกอยู่ข้างหลังนี่ฮะเป็นไข่ฟองนี้ออกมานะฮะก็เอาไปทำอาหารได้นะครับเนาะ เดี๋ยวลองทำอาหารดูนะว่าถ้าใส่ไข่นะฮะแล้วก็ใส่ พวกเบอร์รี่เข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะพี่ก็ไม่เคยทำนะฮะ พูดตรงๆว่าเมนูนี้เนี่ยยังไม่เคยทำเลยฮะ รอดูรอดู ถ้าเราอยากจะสู้กับอะไรนะฮะเราพี่แนะนำให้เรากินอาหารแบบ เยอะๆเลยนะฮะ เพื่อที่จะได้ในส่วนของไอ้นี่เขานะ แบบ passive เขาอะนะฮะแต่วูฟแกงเนี่ยตอนที่อิ่มแล้วนะฮะกล้ามโตอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะมันจะนะครับ ต้องบอกว่ามันหิวไวมากนะ พยายามฆ่าหมูกัน ปาบฮะ แล้วก็ระวังมันลุมด้วยนะ หมูเป็นอะไรที่แบบอย่างเยอะฮะพูดตรงๆเอ้ยอย่าอย่าไปยืนดิโอ้ไปคลิกโดนบ้านเขาพอดีฮะ ตัวจะแตกกันนะเนี่ย หามุมดีๆก่อนฮะโอ้โห ไม่ใช่มุมที่ดีแล้วมั้งแบบนี้ฮะ เดินเข้าไปหลายตุ้มเหมือนกัน กินอาหารอื้อนะฮะ แล้วสามารถทุบบ้านหมูได้นะนะครับ เราสามารถทุบบ้านหมูได้ก็ได้ตูดหมูได้แผ่นไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะนะครับแล้วก็ลด ลดประชากรมาได้ด้วยนะนะครับโอเคเดี๋ยวรอ ตัวไหนที่มันโดดเดี่ยวสักหน่อย โอเคฮะลอกมานะนะครับลอดที่มันไกลๆหน่อยนะฮะ คือสองตัวเนี่ยเราสู้ได้แล้วนะฮะ แล้วก็วูฟแกงเป็นตัวที่ damage หนักมากนะเห็นปะแป๊บเดียวได้เนื้อแล้วฮะ คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันอยู่หมู่บ้านหมูเนี่ยมันมีเนื้อให้ฟาร์มได้ตลอดนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเนื้อให้เขากินได้นะสี่ชิ้นเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็นไอ้นี่เหมือนกันครับเป็น เป็นหมูแบบ เป็นหมูป่านะฮะเป็นหมูป่าเป็นมนุษย์หมูป่า เขามีแต่มนุษย์หมาป่ากันไอ้นี่เป็นมนุษย์หมูป่า ตีฮะตีฮะตีฮะ ก็คือหมูเนี่ยมันจะต่อยทีนึงนะฮะแล้วมันก็จะวิ่งหนีเรานะนะครับยังไงตรงนี้ก็จำ step ไว้หน่อย step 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 ฮะเรียบร้อย ง่วงไปดิฮะ มีอีกไหมฮะจริงๆใส่เสื้อจะเจ็บน้อยกว่านี้นะ ไปไหนแล้วว่าหมู มีหมูอีกไหมวะ มีหมูอีกไหมฮะหมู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 เดี๋ยวหาอาหารตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวทำในส่วนของไอ้นี่ไว้ ปากฮะล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมา เดี๋ยวใส่เสื้อไว้ก่อนนะครับกันเจ็บนะฮะ เพราะว่าดูดิมันอย่างเยอะเลยฮะ คือไอ้หมูตัวที่โดนเราตีเนี่ยมันจะมีความอาฆาตเยอะกว่าเพื่อนนะ อืมอืม เอ้ยเอ้ยอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขามันเยอะมันเยอะมันเยอะถอยก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะฮะยังไงลอกมานิดนึงฮะ ไปไปสักทีเฮ้ยไอตัวไหนที่ไม่ได้โดนตีอะปะ <laughs> สงครามหมูฮะ ได้เนื้อใหญ่มาครับเนื้อใหญ่เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ วิ่งออกมาฮะวิ่งออกมาไกลๆบ้านหน่อยนะครับมีสามตัวใช่ไหม ปาก หลบด้วยนะฮะหลบด้วย ปากปากอ้าว โอ้ โอ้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 เสีย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บแล้วนะเว้ยเจ็บแล้วนะเว้ย โอ้ยอย่ามาพึ่งตัวเล็กอะไรตรงนี้โอเคฮะกินเข้าไปอีก ทีนึงเอากามา โอเคฮะเป็นบุ๊บบุ๊บแกงที่ damage หนักที่สุดแล้วฮะ โอเคฮะโอเคฮะเรียบร้อยได้เนื้อก็ได้ตูดมาแบบสะบักสะบอมนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่ก็พาน้องๆมาทำในส่วนของกรงนกเนาะนะครับแล้วก็การแปรรูปอาหารเนี่ยพี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับเนาะโอเคนะครับหวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้สาระนะครับแล้วก็การอ่า การเรียนรู้ไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะแล้วหวังว่าจะเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์นะก็คือไอ้นะฮะกรงนกเนี่ยนะครับเราเอาไข่เนี่ยไปแลกในส่วนของราชาหมูก็ได้ทองเหมือนกันนะครับหรือว่าเอามาทำอาหารเน่าเสียเนี่ยนะครับให้อยู่ได้นานขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นป่ะนะครับมีข้อดีเต็มไปหมดเลยนะครับในส่วนของการทำกรงนกนะครับแล้วก็ช่วยเป็นการถนอมอาหารด้วยนะครับในส่วนของฤดูต่างๆนะฮะตรงนี้มีประโยชน์มากนะ นะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเวลาเนิ่นนานตาปีนะครับโอเคฮะยังไงก็ต้องขอตัวลากันแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนดีๆจากน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ขอตัวลากันแล้วครับบ๊ายบายนะครับ